แม่แต่งตัวเสร็จยัง เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อน รอสักครู่สิ เสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วใส่กระเป๋าเรียบร้อยปานิชาไปกันเถอะทิก้าปะ ไปไหนอะแม่ เอาลูกต้องไปทำธุระไง ธุระธุระอะไรอะทิก้าไม่อยากไปทิก้าอยากอยู่บ้าน เอาแล้วแต่นะอยากอยู่บ้านก็อยากอยู่ไปนะอยู่บ้านคนเดียวนะ ค่ะ ทิก้าไปเร็ว ไม่เอาทิก้าจะอยู่บ้านคนเดียว โหทิก้าอยู่บ้านคนเดียวเลยหรือจะอยู่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ร้องไห้งองแงหรอกมาอย่าลีลาเถอะเสียเวลาต้องรีบไปทำธุระแล้วเนี่ย พี่ไม่ได้ว่างนะ อ๋อพี่ก็บอกไปแล้ว โอเคทีก้าก็อยู่บ้านคนเดียวหิวก็หาข้าวกิน มีใครมาเคาะประตูก็ไม่ต้องไปหาก็ไม่ต้องไปเรียกเขา อยู่เฉยๆไม่เล่นเลยพี่เลนน่ะ ค่ะ ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็หาข้าวกินเบื่อก็ดู ติ๊กต็อก เล่นเกมอ่านหนังสือด้วยก็ดีนะ โอ้ย เดี๋ยว อย่าเล่นเลยผลๆน่ะเดี๋ยวแม่รีบกลับมาทำธุระแป๊บเดียวแหละ งั้นแม่ไปแล้ว โอเคค่ะ ไป ฉีดน้ำหอมด้วยสิตัวจะได้หอมๆ ทีนี้ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยเอาน้ำหอมไปด้วยแหละ บาย ทีก้าอยู่ได้ใช่เปล่า ใช่ค่ะ โอ้ถ้าหิวก็หยิบถั่วกินนะ แม่บอกกันนะเตือนแล้วจะไปเปล่าจะอยู่บ้านหรือว่าจะไปด้วย อยู่บ้านค่ะแม่ แน่นะ แม่ไม่เตือนแล้วนะ ค่ะ แม่ไปแล้วไป ไปทำธุระกันต่อ โอ้ยอยากลองอยู่บ้านคนเดียวจังมันจะยากสักแค่ไหนเชียว เอ๊ะแม่ทิก้าจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกได้ก็ต้องได้แหละ ไป หิวแล้วไปกินขนมหน่อยดีกว่า แม่บอกว่าห้ามกินลงเตียงแต่ไม่เป็นไรเพราะแม่ไม่อยู่บ้านก็ทำได้สิ ขนมหกก็ช่างมันเดี๋ยวแม่กับพี่นิชาก็ซักเอาเองแหละ ว้านี่ของเล่นโปรดของทิก้าเลย นี่ก็ถั่วของโปรดเลยถั่วอัลมอนด์ น้ำน้ำถั่วอัลมอนด์อร่อยมากเลย เล่นตุ๊กตาดีกว่า โอ๊ยเล่นตุ๊กตาน่ะมันไม่สนุกหรอก เล่นแล็ปท็อปดีกว่า อืม ทิก้าว่าทำไมต้นไม้พวกนี้มันเกะกะจัง เอาออกมาหน่อย เล่นต่อ อักเออักเอ เสียงอะไรอ่ะ อักเออักเออักเอ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลย มันมันเสียงเหมือนตักโตเลยเฮ้ตุ๊กแกเลยเฮ้ อักเออักเอ ที่ก็กลัวแล้วนะเสียงมันมาจาก อา ตุ๊กแกแม่จ๋าพ่อจ๋าพี่นิชาจ๋าช่วยหนูด้วย พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้านาอาพี่น้อง เฮ้ยช่วยหนูด้วย ตุ๊กแก ตุ๊กแกมาแล้วอักเออักเอ โอ้ยทำไงดีถ่ายรูปไว้หน่อยเป็นทีละลึก อึช ถ่ายรูปทำไมหน้าตุ๊กแก search หาค้นใน Google เอาก็ได้ อักเอะไม่นะ ทำไม ตุ๊กแกมันมันมาอยู่ไกลๆแล้วมันอยู่ที่นอนแม่แล้ว ไม่ ทำไงดีไม่นะตุ๊กตาทีก้า ตุ๊กแกโดนตุ๊กตาโปรดของทีก้าแล้วโอ้ทีก้าทีก้า ตุ๊กแก อักเอะ นี่มนุษย์กลัวฉันทำไมฉันก็กลัวมนุษย์เหมือนกัน จริงๆฉันไม่ได้จะมากินเธอหรอก ฉัน ต้องการตุ๊กตาอักเอะอักเอะ เจ้าแกพูดได้ที่กาไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวแล้วรู้งี้น่าจะไปกับพี่นิชาพ่อแม่ด้วยดีกว่า คุณผู้ชมนั้นก็สำหรับคลิปนี้ถึงมาจะเร็วแต่ขอให้ลาไปก่อนนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยตุ๊กแกน่าจะไปก่อนแล้วอักเอะอักเอะ มันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะที่กาไม่เอาเลยแล้วพี่นิชาด้วยเลย อักเอะอักเอะ